ค่ะกราบขอบคุณคุณแม่กรเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋า พุ้นโยกใส่อย่างเดียวค่ะแม่ ออเดอร์ล็อตที่สองนะคะ แม่จ๋า สาธุบุญด้วย โอ้ย ของแซ่บ ของอร่อยค่ะแม่ นี่อยากเปียกไว้หน่อยหนึ่งค่ะแม่ แฉะแฉะ เอาจ้าสวยๆก่อนเร็ว ขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว สวยค่ะ อีกค่ะ โอ้ย ของแซ่บแม่ มื้อแลงบักนัดเฮามาเด้อค่ะแม่จ๋า กับหญ้าใบข้าวกินผสมกันนะ หญ้านี่เหลือหน่อยหนึ่งค่ะแม่ หญ้าเนเปียเหลืออยู่สามมัด ก็บักนัดน้อยเดียว มื้อแลงก็พอดีค่ะแม่ ล็อตใหม่มา เปียก เปียกด้วยหน่อยหนึ่งด้วยค่ะแม่จ๋า เราต้องจัดสั้นไว้ค่ะแม่ ให้น้ำมันสะดิดออก นี่ ของชอบนางนะคะแม่ อนุโมสาธุกับคุณแม่กรด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะแม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแม่จ๋า ขอให้ครอบครัวของคุณแม่ค่ะแม่จ๋า มีแต่ความสุข กราบขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋า รักและเอ็นดูครอบครัวเพชรเพชรนะคะ สาวเสียงหวานค่ะแม่จ๋า สาธุบุญค่ะ ตอนเย็นเราจะบักนัดเฮากะสิมาค่ะแม่จ๋า ไม่รู้ว่าจะค่ำจะมืดเท่าไหร่นะคะแม่จ๋า สวัสดีค่ะ ให้มีแต่ความสุขค่ะแม่จ๋า